ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ เอ่อ ไม่ได้อัดวิดีโอมาประมาณ เก้า เดือนจะสิบเดือนแล้ว <laughs> ก็ผ่านมาเกือบปีหนึ่ง โอ้ย วันนี้ก็จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่ เลยนะครับผม มา Minecraft Survival ใช่ไหม ใช่ อ่ะ World ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ มา เริ่มกันเลย ไม่รู้นะครับว่าในคลิปมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เสียงเกมอะนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่รู้ทางแก้แล้วครับ <laughs> คิดไม่ออกละ มา มาครับ โอ้โห ตรงนี้มันที่ที่มีสลามอะครับ ที่อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวปรับไซส์ เอ่อ แป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เอ่อ แป๊บหนึ่ง เอาไบเน็ต เอาให้เต็มไปเลย จะได้ตอนกลางคืนอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วมัน เอ่อ ปรับไซส์ยังไงวะ เอ้า กำแล้วครับผม อ๋อ เจอแล้ว เอาสัก เจ็ดหกสิบเก้า น่าจะโอเคพอดี มั้ง อ่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำใน Minecraft ทุกคนก็คงไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ คือการ เอ่อ ตัดต้นไม้ <laughs> อัดวิดีโอก็หน่วงๆหน่อย สร้างบ้าน เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จแล้วเราจะไปดู เอ่อ นั่นกันนะครับ เราจะไปดูสถานที่สร้างบ้านกัน นี่ก็น่าจะเป็นซีรีส์ยาวๆ มั้ง <laughs> มั้ง ทำไมมันต้นใหญ่จังวะ โอ้โห มันตัดให้เสร็จก็ได้มั้งเนี่ย ต้นใหญ่เกินไปแล้วครับ มา คราฟไม้ก่อนดีกว่า คราฟให้หมดเลย ครับ โอเค ตรงนี้มีแหล่งน้ำ อ่ะ อ่านี่ มาตัดไม้กันต่อดีกว่าครับ เอาต้นเตี้ยนี่ก็ได้มั้ง ต้นนั้นก็ต้นใหญ่เกิน นะครับผม <coughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าในคลิปมันจะเสียงเบาหรือว่าเสียงดังนะครับ เสียงผม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าเสียงเบาก็ค่อยเพิ่มเสียงเอาก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วมั้งเนี่ย บ่ายไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย เฮ้ย เสียงไก่ เสียงไก่ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เสียงไก่อยู่ไหน โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แถวนี้ก็ดูแล้วมันไม่น่าใช่ที่ ที่จะเกิดดีนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวเราทุบอันนี้เอาไปทำ เอาไปทำข้าวกินนะครับ โอ้ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา เก้าเดือน <laughs> ไม่อยากจะบอก มันก็มีทั้งขี้เกียจทั้งเรียนนะครับ โอ้โห เรียนเก้าเดือนแล้วล่ะ แล้วปิดเทอมนี่ครับ ปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมก็ประมาณสองเดือนกว่าๆ ก็ต้องไปเรียนพิเศษอีก โอ้โห โคตรขี้เกียจเลยครับ <laughs> มาตัดไม้กันอีก แถวนี้ไม่น่าใช่ที่เราจะต้องอยู่นะครับ โอ้ Minecraft นี้ก็โหลดมาไว้นาน ไม่อยาก ที่ผมจะเล่นก็เล่นกับเพื่อนครับ เล่นคนเดียวขี้เกียจครับผม โอ้ เจ้าแกะน้อย อ้าว แล้วเพื่อนหายไปไหน ไม่มีเพื่อนเหรอ ขอ โอ๊ย โอ๊ย นั่นไงบัว มีบัวด้วยครับ แป๊บหนึ่งฆ่าแกะก่อน เออ ฆ่าแกะได้เนื้อด้วย นี้สิถึงดี โอ้ย ยังไม่ครับดีกว่า โอ้ดี เออ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เก็บวัวไปเลี้ยงครับ ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ทำอาหารไปเลยแล้วกัน อือหือ แถวนี้ผมก็ไม่อยากอยู่เท่าไหร่เลย ดูดิ แต่เผอิญว่ามันมีแกะตัวเดียวครับ ทำไงดี กำแล้ว โอ้ โอ้ ตัวนี้เหรอ เออ น่ามาอยู่ครับตรงนี้ จะไปเก็บถุย แบะ โอ้ย เฮ้ย ไก่ ไก่ โอ้โห รู้แล้วครับ ผมจะอยู่ตรงไหนดี แป๊บหนึ่ง ผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่มันมีแม่น้ำครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะมาล่าไก่ไปด้วย ไม่ใช่ล่าไก่พูดผิด มาเรียกว่าอะไรล่ะ มาล่อไก่ครับ ไปกินไก่กัน ถุย มาล่อไก่ไปเลี้ยงครับ โอ้โห สำหรับโปเกมอนนะครับ ก็ไม่น่าทำต่อแล้วครับ ไม่ใช่เพราะอะไรครับ ถ้า ถ้าจะเล่นก็เล่นก็เล่นได้ครับ แต่ประเด็นมันคือ เอ่อ ผมเผลอลบ ไม่ได้เผลอลบหรอก ลบเกม ลบอะไรไปหมดแล้วเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าช่างมันเถอะครับ ถ้างั้น สร้างบ้านกันเลย ถ้างั้นก็ช่างมันเถอะครับ เราก็ อืม โอ้ โอ้ ได้ประตูมาสามอันเลยเหรอ เดี๋ยวหา เราจะเข้าจากด้านไหนดี เอางี้ โอเค เข้าจากด้านนี้แล้วกัน อ่า ประตูสองอันจำเป็นไหม โอเค ทำประตูสองอันไว้ก็ได้ครับ เออ ไก่ดีมาก เอา เราบ้านก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอก หรอก หรอก ไม่ต้องใหญ่มากหรอก โอเค โอ้ยหนอ ซีรีส์นี้มาครับ ก็น่าจะยาวๆไปครับ ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เล่นไปเรื่อยๆ เราจะเล่นไปมีจุดจบของซีรีส์นี้คือตรงไหนครับ แต่เวอร์ชันนี้มันก็อัปเดตมาแล้ว มันน่าจะมี hardcore เดี๋ยวผมก็จะทำซีรีส์ hardcore อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมีนะ hardcore นี้ก็น่าจะมีหลายๆซีซั่นไว้เลยละกัน โอเค อันนี้ก็สร้างบ้านใหญ่ๆไว้ เพื่ออะไรไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ สร้างไว้เพื่ออะไรใหญ่ๆ รู้แต่ว่าคืนนี้ขอให้มีบ้านอยู่ตรงนี้ก็พอนะครับ มันอยู่ตรงนี้คืออะไร มันไม่ค่อยรกเท่าไหร่หรอก หรอก อ้าว มันก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็มีน้ำให้ แบบ เราจะสร้างฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เก้าเดือน ไม่ได้เจอกันเก้าเดือน สุดยอด อ้าว ไม้หมดกำ โอ้ เดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะครับ ตรง แล้วที่สำคัญแถวนี้มันก็มี นู่นนะครับ เอาไปล่าสลาม เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปล่าสลามกัน นะครับผม เราอาจจะต้องได้ไปล่าสลามกัน ทำไมมันยังไม่มืดอีกวะเนี่ย มัน เวลามันช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ทำไมมันยังไม่มืดวะ เดี๋ยวทุบเอาหญ้านี้ไปด้วยแล้วกัน เผื่อมันจะได้เม็ด มาถุยเมล็ดข้าว มันไม่เรียกเป็นเม็ดใช่ไหม ข้าวมันเรียกเป็นเมล็ดเนาะ หรือเปล่าวะ ภาษาไทยเนาะ ภาษาไทย อือหือ นี่มัน อันนี้มันทุ่งดอกอะไรวะเนี่ย ทุ่งดอกกระเจียวหรือเปล่าครับ <laughs> ทุ่งดอกกระเจียวหรือเปล่าครับ โอ้โห เราต้องไปตัดไม้ทำบ้านแล้วก็ทำคอกไก่ คอกไก่ล่ะ เล้าไก่ครับ เล้าไก่ อุ้ยแกะแกะ อุ้ยแกะแกะ สำคัญสุดเลย มันเอาไปทำเตียงนอนเนาะ ใครๆก็คงรู้แหละ แกะครับผม แกะ แกะ โอ้มา ได้เนื้อแกะมาด้วย มีแกะอีกไหมแถวนี้ ก็มืดแล้ว มันไม่ได้มืดหรอก โอ้ เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า รักเราเฉย What เออ รักเฉย อะไรวะ ขึ้นครั้งเดียวเอง มันจะตั้งใจขึ้นด้วยนะครับ เอ้า ได้เมล็ดมาแปดอัน อืม ไก่อยู่นี่นะไก่ แกจะต้องตายไก่ เดี๋ยวเราต้องฆ่าไก่ครับ สัก part หนึ่งครับ สัก part หนึ่งครับ เราต้องฆ่าไก่ให้ได้ ไก่ตายแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ เราต้อง แล้วเราก็คงไม่ทำฟาร์มไก่อย่างเดียวหรอก โอ้ กระตุก กระตุก อืม มืดแล้ว อืม เอาบ้านสูงขนาดไหน แค่นี้ก็พอละ อยู่คืนแรกเนี่ย ฮะ นั่นไง พี่เพื่อน อ้าว ใช่ creeper หรือเปล่า creeper ป่ะครับ creeper ว่ะ โอ้โห วันแรกเราก็ยัง อืม ไม่ได้ทำอะไร สักอย่างเลยนะฮะ เออ ทำ เออ ไม่ใช่ chest เออ ทำ chest ไปก่อนแล้วกัน chest นี่มันเรียกว่าอะไรล่ะ หีบนะครับ หีบ อืม วันแรกก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โห แล้วก็จะอยู่ในนี้ โอ้โห creeper ซอมบี้ โอ้โห creeper สองตัว ไอ้บ้าเถอะ ให้ตายเถอะไอ้บ้า บ้าไปแล้ว creeper สองตัว ซอมบี้ด้วย แต่ยังไม่เห็น skeleton เลยครับ โอ้ แต่นี้ที่ผมเล่นมันไม่ใช่เวอร์ชันใหม่สุดนะครับ มันก็เกือบใหม่สุดแล้วครับ ถ้าเทียบกับคอมก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆเดิม <laughs> ถุย มันจะไปเทียบกันได้ไง แล้วโทรศัพท์มันก็ยังอันนั้นไม่ได้นะครับ เรียกว่าอะไรล่ะ เอิ่ม ทำอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ เออ ใช้สองมือไม่ได้ครับ อืม ใครๆก็คงรู้แหละ นะครับ <laughs> แล้วจะบอกทำไม อืม ค่อนข้างกระ เอ้ย ไก่หรือเปล่า นั่นมันอะไรวะนะ อ๋อ ไก่ โอ้ นึกว่าแกะ โอ้โถ มีแกะไหม อู้ creeper หนึ่ง สอง สาม สามตัว ซอมบี้เกาะ โอ้โห เจริญเถอะครับ เจริญเถอะครับผม คืนนี้ อ้าว หายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นี่ โอ้ สีเขียวก็กลมกลืนจังเลย นะครับผม คืนนี้จะผ่านไปได้ไหม ติดตามชมกัน และว่าแต่เราไปล่อไก่มาดีกว่า เนาะ ไก่ เฮ้ย ไก่มันล่อเหมือนหมาไหมวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยเลี้ยงไก่ หมายถึงของจริงอะนะ มา อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ อย่าออกนะ อย่าออกนะ อย่านะ อย่าออกนะ มันก็ไม่น่าออกได้หรอกครับ มั้ง อย่านะ อยู่นี่ เดี๋ยวไปพาเพื่อนมาก่อน หมายถึงไก่นะ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด เพื่อนมันเนี่ย ฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้ เมื่อกี้ยังบอกเมื่อไหร่จะมืด ตอนนี้อยากให้มันสว่างแล้วครับผม เออ แล้วไก่มันหายไปไหนหมด โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง แล้วก็มีไอ้ skeleton ครับ กระดูกกับกระดูก แต่ตอนนี้คือเราต้องหาแกะให้ได้ด้วยครับ ผมต้องการทำเตียงมากๆเลย โอ้โห มองบนท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ตอนนี้อ่ะ เทียบกับตอนกลางวันก็น่าจะเที่ยงคืนนะครับ พระจันทร์อยู่ตรงหัวเดะ <laughs> ทุย มันไม่ใช่พระอาทิตย์โว้ย ไปล่อไก่มาดีไหม หรือไปตัดไม้ดิ ตอนกลางคืนนะฮะ เราไม่มีดาบเลยครับ ไม่ได้ทำไว้ครับ ลืมครับ โอ้โห กรรมแล้วครับ สำหรับการลงคลิปตอนปิดเทอมเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจครับ อาจจะวันละคลิปสองคลิปครับ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ต้องไปเรียนด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ไปเรียนหรอก เอ้า นั่นมัน อ้าว หายไปเลยละ ช่างมันเถอะครับ เออ ผมก็ไม่แน่ใจครับ กับการลงคลิป เอาอาหารเริ่ม เริ่มหมดแล้วครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ภารกิจวันนี้ เดี๋ยวรอตอนเช้าดีกว่า มันก็น่าจะใกล้แล้วมั้ง อ้าว ล่วงกำแล้ว หรือไปตัดไม้ดี อ่ะ ไปตัดไม้ดีกว่าทางนั้น ไหนๆก็ล่วงมาละ โอ้โห แมงมุม อืม แต่ยังไม่มี Enderman ครับผม Enderman นี่ไอเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวมาก ผมไม่ชอบมันเลยครับ เกลียดมาก ก็ขออย่ามีตัวอะไรมาแล้วกันนะ โอ้นี่ขนาดปรับ brightness นะเนี่ย อ้าว แตกพอดีครับ โอ้โห สวัสดีเพื่อน เราจะไม่ยุ่งกับนายนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห รีบเข้าบ้าน รีบเข้าบ้าน โอ้โห รอดพ้นมาได้ จังใด มา อุ๊ย เพื่อนบ้านเคาะประตูครับผม อย่าเข้ามา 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 เพื่อนบ้านมาเคาะประตูครับผม โอ้โห ใส่ชุดทองมาด้วย เอ้ย ไก่ กำแล้วครับผม ไอ้ไก่เข้ามานี่ ไอ้ไก่ เข้ามา เข้ามา เอ้ย เอ้ย ฟัง เชื่อฟังง่ายๆสิ เอ้ย นี่หมวกทองแล้ว ผมได้หมวกทองแล้ว หมวกทองฟรีด้วยนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> เอาแล้วทำอะไรเนี่ย กำแล้ว เอาแล้วผมจะทำอะไรวะ อ๋อ นี่ไง ทำไอ้นี่ด้วย ทำไอ้นี่ด้วย ทำ ทำที่ขุดอีกอันนึง เออ ตอนนี้ทรัพยากรก็รกโลกแล้วครับ ถุย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะรกตัว เอ้ย เพื่อนบ้านมาอีกแล้วครับ เคาะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เคาะอะไรนักหนา เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห โผล่มาแต่ไหน ไอ้ เอ็น พี ซี ดู โอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ โผล่มาแบบจัมป์สแกร์ ขนลุกเลยครับเมื่อกี้ อืม จำสแกร์มาแต่ใด สุดยอด เออ แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้า <laughs> โอ้ ไก่ ไก่อะไก่ ไหนปลาของไม่ได้ลูกเจี๊ยบ เอ้า ไม่ได้อะไรเลยครับ ไอ้ไก่นี่แหละคุณ ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ <laughs> เอาเอา อืม เราคงทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่ในกรงขังแคบๆนะครับ <laughs> เรียกว่าบ้านก็ไม่ใช่หรอกเนี่ย คุกมากกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห แต่อาจจะเป็นคุกที่ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้โห คุกน่านอนกว่านี้เลยครับ เตียงก็ไม่มีนะ โอ้โห เสียงอะไร ไหนวะ หาอยู่ไหนวะ อาหารก็เริ่ม งั้นกินเนื้อแกะดิบไปเลยแล้วกัน เพื่อนบ้านมาเคาะประตูอีกแล้วครับ เคาะอะไรนักหนาฮะ เอา เอา What เปลี่ยนฝั่งก็ได้ล่ะ โอ้โห ฆ่าบี้ ฆ่าซอมบี้ นี่ครับ เวลสามแล้วครับผม สุดยอด โอ้ ใกล้เช้าแล้ว ใกล้เช้าแล้ว เดี๋ยวเช้าแล้วก็คลิปมันยาวหรือยังเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ไม่บอกอีก ช่างมันเถอะครับ ถ้างั้น โอ้โห เช้าแล้ว เช้าแล้ว อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ครับ รอให้มันเช้าแค่นั้นครับ ไหนเอ่ย นี่ก็ประมาณตีสี่ตีห้าได้ กะเวลาได้ไงวะเนี่ย นี่มันในเกมนะเว้ย โอ้โห ซอมบี้จะกินม้าเหรอวะ เอ้ย มันมีม้าซอมบี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดมั้ง เอ้ย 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 โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วมั้ง เช้าแหละ เออ ถือว่าเช้าไหม ถือว่าเช้าไหม ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ซอมบี้มันไม่โดนแดดเผาครับ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าในคลิปไม่ได้ยินเสียงเกม ผมก็ไม่รู้ครับว่าแก้ยังไง ผมลองทดลองอัดไปก็ไม่รู้เด็ เวลาใส่หูฟังเงี้ย มันได้ยินเสียงผมนะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าครั้งนี้จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ทำใจครับ ไม่ต้องมีเสียงเกมไปเลยแล้วกัน ถ้างั้น เฮ้ย เสียงอะไรวะ ซอมบี้อยู่ไหนวะ เสียงซะดังเลยเมื่อกี้ โอเคครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้ดีไหม หรือว่าทำฟาร์มก่อนละกันแล้วค่อยจบคลิป <laughs> มา ทำไมถึงถามว่า ไม่ต้องมาถามผมเลยนะครับว่า เนี่ย ทำไมผมถึงไม่ทำพั่วมาขุดนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ ขี้เกียจครับ โอ้โห ขี้เกียจ ขี้เกียจเดินไปครับเมื่อกี้ ไหนๆก็มาแล้ว นะ ขุดเลยแล้วกัน ขุดทำไม ขุด เอา ขุดทำไม เอา ก็ นี่ครับ เอามาวาง จะได้มีฟาร์มแบบขยายออกมาเยอะๆครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นคลิป เอ้า กำ เอ้า โยนไปผิดอันว่ะ โอ้โห เออ โถเอ้ย โอ้โห ช่างมันเถอะครับ โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มให้เสร็จก่อนแล้วปิดคลิปกันเลย โอ้โอ้ แหลกแหลก ไม่ใช่แหลกดิ กระตุก โอ้ ทำไมมันกระตุกจังเลย อือหือ ไม่ค่อยจะกระตุกเท่าไหร่เลยครับ คลิปล่าสุดเมื่อเก้าเดือนก่อนก็ไม่ค่อยจะซาดิส อันนี้ก็ไม่ค่อยจะกระตุกเลย <laughs> โอ้โห กระตุกโคตรๆเลยครับ เมื่อกี้ โอเค หายละ หายแล้วมั้ง อืม หลังจากเก้าเดือนที่ไม่ได้ทำมา ก็ทำให้ผมรู้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube อะไรแบบนี้มากขึ้นครับ วิธีการทำคลิปอะไรแบบนี้ โอเค ครับ เข้าบ้านก่อนให้ปลอดภัยก่อนแป๊บนึง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาจะไปไหนอะไก่ ก็ขอการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห ไอ้ไก่ ไก่ มานี่ไก่ เอา โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ